สวัสดีเพื่อนๆชาว Black Desert Mobile ทุกท่านที่ผ่านมาชมคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะเป็นคลิป สิบ อันดับอาชีพฟาร์มไวประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะโดยที่จะฟาร์มในจุดเดียวกันเป็นระยะเวลา สิบ นาทีนะฮะ map ที่จะใช้ทดสอบจะเป็น map ในเขตเมืองคามาซีเวียเหนือพลัง สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะฮะแล้วก็ใช้ quest หาดูมเพื่อดูว่าเราตีมอนไปได้กี่ตัวแล้วนะครับ ส่วนพลังต่อสู้รวมของตัวละครต่างๆที่นำมาทดสอบจะเฉลี่ยอยู่ที่ สามหมื่นสองพันสองร้อย นะฮะและพลังโจมตีจะเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย นะฮะส่วน skill ของแต่ละอาชีพจะมีเลเวล สาม เท่ากันหมดนะฮะซึ่งในคลิปนี้พลัง map และพลังรวมของตัวละครค่อนข้างมีความใกล้เคียงกันนะฮะกว่าคลิปก่อนหน้านี้ แล้วก็ได้ปรับ skill ฟาร์มใหม่ทำให้อันดับบางอาชีพอาจจะมีขึ้นหรือลงก็ให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางการเล่นต่อไปนะฮะเมื่อพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ อันดับที่ สิบ นะฮะ พาลาดินตีมอนไปได้ เจ็ดร้อยสามสิบสอง ตัวนะครับ อันดับที่ เก้า นะฮะ คูโนอิจิตีมอนไปได้ เจ็ดร้อยสามสิบสี่ ตัวนะครับ อันดับที่ แปด นะฮะ รันสืบทอดตีมอนไปได้ เจ็ดร้อยห้าสิบสอง ตัวนะครับ อันดับที่ เจ็ด นะฮะ เซตีมอนไปได้ เจ็ดร้อยห้าสิบสาม ตัวนะครับ อันดับที่ หก อาร์คเมจิเชียนหรือว่าวิทสืบทอดตีบอลไปได้ เจ็ดร้อยหกสิบหก ตัวนะครับ อันดับที่ ห้า โซลาริสตีมอนไปได้ เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ตัวนะครับ อันดับที่ สี่ เทมเมอร์อเวกนะฮะตีมอนไปได้ เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ตัวนะครับ อันดับที่สาม Mystic ตีมอนไปได้แปดร้อยห้าตัวนะครับ อันดับที่สอง Berserker หรือว่าดาบใหญ่ตีมอนไปได้แปดร้อยสี่สิบห้าตัวนะครับ แล้วก็อันดับที่หนึ่งนะฮะ Destroyer ตีมอนไปได้แปดร้อยหกสิบเก้าตัวนะครับ และอันดับที่ สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า ก็ตามรูปนี้เลยนะครับ ก็จบลงแล้วนะฮะสำหรับคลิปจัดอันดับอาชีพฟาร์มไวประจำเดือนนี้นะฮะก็หวังว่าจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆในการเลือกเล่นอาชีพได้ไม่มากก็น้อยนะฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ